สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาสินีแซ่เฮง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อยู่โรงเรียนจินดาศึกษาค่ะ
อันนี้เป็นการไล่สเกลหนึ่ง octave นะครับ ของมือขวาก่อนอ่ะ เริ่ม ต่อไปจะเป็นการไล่สเกลหนึ่ง octave เหมือนกันแต่เป็นในลักษณะของมือซ้าย ซึ่งจะเห็นได้ว่า มันเป็นการเล่นที่ลำดับเรียงนิ้วมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่ง skill นี้มันจะเป็นการฝึกแยกประสานระหว่างซ้ายขวา ต่อไปจะเป็นการไล่พร้อมกันสองมือครับ จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้
ขอจบเทคนิคการไล่บันไดเสียงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ